โอ้ม่วนครับพี่น้องทั้งด้านหน้า นี่เป็นเด็กน้อยนักเรียนเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านสองคอนนะครับโรงเรียนบ้านสองคอนถือว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ มัธยมม.1 ฮอดม.3 นะครับ ลูกหลานบ้านเฮานะครับ สองคนนี่ปั่นจักรยานเป็นโรงเรียนวัดป่าประชาชุมพลนะครับ มาสนับสนุนในการ ปั่นจักรยานล้อเดียวนะครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องไปเบิ่งได้ ด้านหน้านะครับ พี่น้องได้ยินเสียงพิณอยู่ตอนนี้เป็นเสียงพิณของอาจารย์นิคมเด้อนะครับอาจารย์นิคมนะครับเป็นอาจารย์ ระดับปรมาจารย์นะครับผมเห็นตั้งแต่คนน้อยๆคนหลานนะครับ แต่ผมเป็นบ่าวซ้ำน้อย <laughs> นี่คือเสียงพิณโบราณนะครับเสียงพิณโบราณสมัยก่อนนะครับผม เป็นกลองยาวบันสังคอนนะครับกลองยาวบันสังคอน ตอนนี้นะครับอาจารย์กำลัง ไล่พิณกำลังห่าวครับตอนนี้กำลังห่าวนะครับผมเพื่อน <laughs> เพื่อนสาวครับเพื่อนสาวเพื่อนสาวม่วนๆครับผม เออ ม่วนครับพี่น้องม่วนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอาจารย์มือพิณนะครับอาจารย์มือพิณเฮานะครับ เป็นพิณสองหัวครับผม เป็นลายพิณเก่าๆครับลายพิณเก่าๆสมัยโบราณนะครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังรับชมบรรยากาศสดๆนะครับมันบรรยากาศสดๆที่ ลานวัฒนธรรมบ้านสองคอนนะครับ ตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ มีนางฟ้านะครับนางฟ้านางสวรรค์โปรยดอกไม้นำทางนะครับ ส่วนพระอาจารย์ออกหน้าไปเลยเด้ออาจารย์นะ <laughs> ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะนะครับซึ่งเป็นประเพณีประจำปีของอำเภอของชาวบ้านสองคอนนะครับประจำทุกปีครับซึ่งจัดขึ้นวันที่2หลังจากออกพรรษานะครับ วันที่2วันนี้วันที่19นะครับ19ตุลาคม พุทธศักราช2567นะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศสดๆนะครับผม โอ้เหมือนกันยังไงนะพี่น้องนะ มาแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่ติดตามรับชมนะครับติดตามรับชมบรรยากาศสดๆนะครับกับการถ่ายทอดสดของช่องคนไทโคกนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเด้อพี่น้องก็ได้นะครับผม ตัวเล็กตัวเล็กโอ้ยม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลายตัวเล็ก <laughs> พี่น้องสามารถสนับสนุนดาวได้นะครับผม สนับสนุนดาวได้นะครับ ให้กำลังใจช่องครับผมช่องน้อยๆครับ อันนี้บริเวณฮอดตรงสี่แยกประตูทางเข้าหน้าวัดนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็เริ่ม ซึม ครึมๆนะครับพี่น้อง ครึมๆสลืมสลือนะครับบรรยากาศตรงนี้ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเด้อนะครับผม เต็มที่นะครับพี่น้องมันครับ กำลังหาวครับพี่น้องกำลังหาว <laughs> นะครับนางรำเฮาสวยๆครับ